สวัสดีครับผมในรายการ safe THAILAND กันครับผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า ARAYA ต่อนะครับ EP นี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 5 นะครับ หลังจากที่เราเล่นมาริสาแล้วเราก็ได้กลายเป็นรามต่อมา ซึ่งรามก็ได้ทำการรายงานกับหัวหน้าแล้วเดี๋ยวหัวหน้าเขาจัดการไอจิตให้ โอเค เราต้องไปรวมพลที่จุด
คุณลุงจิตใจเกม
A ใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนจะพูดว่าจุด A
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจุดเด่น
ว่าแต่ไฟฉายหายไปไหน หรือว่า ไปหาหัวหน้าที่รวมตัวจุด
ไม่มี
A จัดไป โอ้ไฟฉายเพิ่งใช้ได้ บรรยากาศส้มๆแบบนี้ชอบ มันรู้สึก ไม่เย็นดี
อุ่นๆเนาะ
ใช่มันอุ่นๆ
เยอะ
แต่มันก็ดูเก่าโบราณแปลกๆนะ มันก็ดูแบบโทรม
คุณเซฟชอบคลาสสิกไม่ใช่
เอ๊ะ
ๆมีคนชี้ไปทางนั้น
เราต้องไปทางนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยไป สวัส
ภาพกระตุก
<laughs> ดีร้านค้าสวัสดิการ ฮัลโหล อีตุ้ยได้ยินป่ะ
ว่า
นี่ไงร้านค้าสวัสดิการเนี่ยเขาเขียนเนี่ยร้านค้าสวัสดิการ
ย่อไปเลยว้าว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่นี่นี่ต่างหากนี่ไงอ่ะ
อะ
เละกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาอยู่บนนั้นอะ
เดินกลับ
ไหน
นั่นอะ
ฮะ
เฮ้ย
ใช่ปะวะ
อะไรใครอยู่บนเพื่อน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปตรง
พอรัดผู้ตาดีเกมมิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งหนีไปแล้วไปแล้ว
นั่นแหละพอรัดตาดีเกมมิ่งทรงจำไว้
โอเคเราจะไปขวาก่อนป่ะ เอ๊ะ
เมื่อกี้เห็นตุ๊ดอะไรอะพอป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 
ไม่พ็อปแต่มันคืออะไรอ่ะ
สปายพอป น้ำแดง
แดง
ฮะ น้ำแดง ดูไม่ออก
มั้ง
ดูไม่ออก
อันนี้ห้องส้วม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมที่ของคุณจัง
อืมคุ้นคุ้นแฮะ
ห้องส้วมคุ้นๆกันไปหมดเลย
ช่วยอะไรหนูให้ล้างตูดให้เหรอไอ้เหี้ย
ด้วยจิ
ไอ้เวน
ไม่ดู
เขาชี้ไปทางถังขยะพี่ไปคุยถังขยะ
เว้ยมีช่องแอร์ปะ
เออ
อะไรอ่ะ
กุมารทองทำร้ายคนสร้างเพื่อให้มีพลังแก่กล้ามีอำนาจทำร้าย คนเป็นศัตรูเพราะกุมารทองเพชร ปราบทำได้เพียงหลอกหลอนให้ตกใจกลัว หากเขาไม่ได้กลัวก็ บรู้ฮะก็บรู้ว่าจะทำอะไรได้และ สลายเมื่อฟ้า ฮะ มีทั้งทำร้ายคนตายแบบไร้ร่องรอยทรมานจนกลายเป็นบ้าทำร้ายผู้บุกรุกโดย การ กลายเป็นนักรบหรือสามารถเดินออกนอกเขตไปจัดการศัตรูได้ถึงที่ วัดไอเรื่องกุมารนี่ไม่รู้เรื่องเอ๊ะ
ไม่รู้อะไรสักอย่าง
ชักโครกนี่มีน้ำว่ะชักโครกอื่นไม่มี
เออน่ะ
ชักโครก
ช่าง
มันจะมาโฟกัสอะไรตรงนี้วะ
มีไหม อืม
<laughs>
เรื่องกุมารไม่รู้เรื่อง แต่เห็นได้ข่าวว่าเขาเห็นตัวเองไปศึกษามาว่ากุมารน่ะทำจากศพเด็ก ตายทั้งกลมไม่ใช่เหรอ
เออเอ้ยมันมีอะไรเก็บด้วย
เออ กุมารทองอีกแล้ว ตำราแบ่งเป็นสอง
เอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำมันที่สองเลย
ประเภทคือกุมารทองใช้งานสร้างไว้เพื่อทำ นาทำสวน ตามเจ้าของสั่ง ทำงานตอนกลางคืน ล้างคืนล้างขึ้นเป็นเอ้ยขึ้นเพื่อปกป้องกัน <laughs> งงว่ะบางครั้งมันก็อ่านแบบสลับตาสลับ บ้านเรือนขโมยคนแปลกหน้ากุมารทองจะแปลงเป็นผีเปรตหลอกหลอนให้คนเหล่านั้นหนีไปอ๋อคือเราต้องอ่านอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปอ่านอันนั้นต่อ ก็งงเลย
อืมใช่ก็อันน้ำมันอันที่สอง
โอเค ก็มีแค่ทางเดียวที่เราต้องไป ไอ้นั่นแหละ
อืม
<laughs> ยังรู้สึกแบบ ราคาสวัสดิการ มีอะไรขายมั้ง
ช่างมันเถอะคุณเจไป
มีอะไร
มีอะไรขายมั่งมีแบบ โค้กน้ำแดงขายเลยนะ
<coughs> มันยังอยู่
แมลงสาบด้วย
ใครวะ
พยาบาล
ลุงจิตปะวะไม่ใช่
หลุงจิตคงไม่มานั่ง พี่ว่า
ลุงจิตใส่กระโปรงด้วย
เอ้ยเช็ด รู้ว่าต้องโดนแน่นอนเลยเตรียมใจไว้แล้วแต่ไม่นึกว่ามันจะ
เฮีย
อืม
มันมีกลิชด้วย
ฮะ
มันมีกลิชด้วยแบบหน้าจอกลิชกลิชกลิช
ดิส
มัน
หน้าจอซ่าเอาง่าย
อ๋อพี่เรียกว่าจอพี่เรียกว่าจอ error
เออหน้าจอมันซาซาซูซู ซูซูซาซาปะทังค่าปะทังกี้
บาตังกี้
ๆไม่เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวมาได้ไง
กิงกี้บาตังกี้มาตัง
กันเลย
มากิงก้าวะตัวเองมากิง
เป็นเพลง
เกี่ยว
ก้ามาได้ไง
ที่เกลียดมากเลย
อะไรกันวะ
มากิงก้ามาได้ไง
อะไรใครจะกินกา
ไม่เกี่ยวเลย
ฮะ ใครกินกิ้งก่า
ไม่มีใครฟังเหมือนกันสักคน
จิ้งจกปะเตล
เนี่ยกลุ่มเนี้ยมีแต่คนเสียสติแล้วคนหูไม่ดี
เฮ้ยคนหูไม่ดีมันเป็นเรื่องปกติของมันเสียหูมากไง
วันนี้เจอผู้ชายหน้าตาก็โอเคนะ แต่ท่าทางแปลกๆเข้ามาตีสนิทกับเรา ชื่อสอน
ที่เซฟ
ท่าทางเจ้าชู้น่าดู
ก็เฮียแล้ว
แต่เราดูออกนะ ว่าคนแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจ
ใช่ชื่อเซฟเจ้าชู้ด้วย
เราก็ไม่ค่อยอยากจะสนิทเท่าไหร่หรอก
เดี๋ยว
เพราะดูท่าทางแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ มาริสาเองก็พยายามเตือน เรารู้นะ เธอเป็นห่วงเราใช่ไหมมาริสา ไม่ต้องห่วงหรอก ผู้ชายแปลกๆแบบนั้น เราไม่รับเข้ามาในชีวิตเราหรอก เรามีกันแค่สองคนเพื่อนกันแบบนี้ละดีแล้ว เราไม่อยากให้ใครมาคั่นมาริสากับเรา และยิ่งถ้าจะเป็นผู้ชายคนนั้นแล้วด้วย อย่าหวัง
ไม่อยากให้ใครมาให้ใคร
มาริสา เธอเองก็ห่วงเราใช่ไหม
เอ่อ
ทั้งเตือนและบอกให้ระวังตัวตลอดเลย เราไม่ไปไหนหรอกนะ
มันต้องมีคนจิ้นคู่เนี่ย
วันนี้มาริสาเอาของขวัญวันเกิดมาให้ด้วย กล่องเพลง เสียงเพราะมากเลย แต่ฟังแล้วแอบเหงาๆยังไงก็ไม่รู้
อืม
จิ้นจิ้นมาริสากับ ARAYA
ว่าแล้ว
เอ๊ะ
โรงอาหารเนลลี่ที่ผล
ทำไมช้อนมันใหญ่จัง
เออช้อนใหญ่มากเลย
ทำไมช้อนใหญ่จัง
ใครเลื่อนโต๊ะเงียบๆดิ
พี่พี่คลิปนี้ใส่แฮชแท็กแก๊งเด็กเสียสติ
ฮะ
อย่างนี้มีคนปกติด้วย
เฮ้ย อืม
ไม่มีไม่มี
โรงพยาบาลนี่สกปรกจังเลยก็มันล้างนี่มันจะ
อ๋อ มันล้าง
เออ
แต่เดี๋ยว
เออ
ใครทำเมนหก
น้ำแดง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 
เมน
ตอนนั้นคือจุดเริ่มต้น
เมน
น้ำแดงมึงน้ำแดงน้ำแดง
แล้วค่อยๆลาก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 ไปเข้าไปทางนู้น เราจะไปทางที่ไม่มีกัน
ลากน้ำแดงลงไปกินในน้ำอะ
แต่นี่มันไม่มีน้ำ
มึง บริจาคลงศพระญาติรู้สึกว่าสเกลโรงพยาบาลก็ใหญ่อยู่แหละ
อุ้ยแม่เย็ด
ไม่ ไม่ตกใจแล้ว
อุ้ยเหี้ย ไอ้เวน
เอา
เขาบอกว่าเราชี้ไปทางนั้น
สู้แล้ว ไม่ไหวแล้วพี่จะสู้แล้ว เซฟจะไม่ทน หยิบหยิบอะไรหยิบมีดหมอผีขึ้นมา ปับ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 
เดี๋ยว เราไม่เหมือน
เดี๋ยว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 
โฮมคุณเซฟ
ไม่เคยเล่นภาคสองอะอยากซื้ออะ
พี่พี่ไม่ได้พี่ต้องหยิบไม้กางเขน
เดี๋ยวผีไทยกลัวไม้กางเขนด้วยเหรอ
มึงผีไทยไม่ใช่ฝรั่ง
โอ้ รถสิบล้อ
เตรียมพักขึ้นมาเตรียมพักขึ้นมา
เออ อันนี้ยัน
What the อะไรยัน
ยันยันยัน
เอายันไปแปะหน้าผี
คงงั้นมั้ง
หาผ้ายันทั้งหมดแล้วทำลาย
ฮะ นึกถึงสเลนเดอร์แมน
เมื่อกี้ภารกิจบอกว่าหาผ้ายันทั้งหมดแล้วทำลาย สักพักมีชายชุดสูทสีดำ
ใครวะอ๋อ
เฮ้ยรอยเลือดมันลากมาในนี้เดี๋ยว
ออกมาเต้นมูนวอล์ก
ไม่ใช่แล้ว ไอ้ปีโอสมิน ไม่ใช่แล้ว I'm bad I'm bad I'm bad
อี
You know that.
น้ำแดง
โอ้ย
นอนสบายไหม
ไม่
สภาจะมีชายใส่ชุดสูทที่ชื่อว่า
อย่าเข้าไปไม่
เสียงมันอยู่ในนั้นอะ
สเลนเดอร์แมน
เอา
เสียงอะไรวะ
เสียงมันอยู่ในโรง นู้นไปไม่ได้ หลับให้สบาย
คนมีมารยาทปิดประตูให้ด้วย
ลางสังหรณ์แปลก
ไม่มี
ๆอ๋อ พยานมี ตกใจฉันว่าหนังสือเห็นเป็นรูปร่างคน เอ๊ะนี่โลงศพเหรอ โลงศพไม้
ใช่ใช่มันคือโลงศพ
ลงศพไม้
โอ้ โอ้โห
นั่นก็ลงศพไม้นั่นก็ลงศพไม้ ข้างหน้าเราก็ลงศพไม้
ขอลงศพปูน
รู้สึกใจไม่ดีอะกลัวมีอะไรดุ้งขึ้นมากูว่าแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี เยี่ยม
อืม
หนึ่งสองสามสี่สี่ทาง ทางที่ใกล้สุดคือทางนี้
เออ
เอ้ย
เอ้า
ผัก
เอ้า อะไรเนี่ย
เอ้ยอย่าปิดดิ
เอ้า
เอ
เอ้า
อ
What the fuck
นั่นหุ่นรองเสื้อเหรอ อ่ะ
เฮ้ย ไอ้เวร
เฮ้ยสายสิญจน์
เฮ้ย เฮ้ย
ห้าผืน อืม เพื่อทำลายทิ้ง What the hell is this
ทำลาย
มันคือห้องอะไรเนี่ย
ทำลายตรงไอ้นั่นหรือเปล่าตรงแท่นแท่นแท่นน่ะ น่ะตรงที่มันมีแสงวิบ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 
แต่เรายังมีผ้าไม่ครบอะเหมือนเราต้องหาอีกสองผืนนะ
ห้าฝืน
โอเคบริจาคโลงศพเดี๋ยวซื้อสักโลงหนึ่ง หลังจากเล่นเกมนี้จบเพราะอะไรไหมเพราะรู้หัวใจวายพี่ว่าอันนี้ต้องด้วยก็ต้องกระเด้งขึ้นมา
เอาไปทำอะไรวะ
หนู
โอ้ ไม่มี
เด้งขึ้นมาแล้วก็มีใจเกเรเต้นอยู่ในนั้น
ตึงตึงตึง
จบเลย จบกัน
ยังไม่จบกับใจเกเรอีกนะ
มึงอะยังไม่จบ
สอง part ที่แล้วก็ เออฉันเนี่ยยังไม่จบอีก
คนที่ยังไม่จบคือมึง
<laughs>
โอเคประตูนี้เข้าไม่ได้ เอ๊ะ
นี่
โอ้ลูกคาง
อะไรอะ ลูกข่าง
เล่นไม่เป็นอะ ลูกคาง
You spin me right
ลูก คางของเด็กที่ดูเหมือนจะไม่ได้ใช้เล่นมานานฮะดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
Lights round
เอาอีกแล้ว
คือมันดูนานขนาดนั้น มึงต้องตาย
You should be You should be
เอาอีกแล้ว เจอ
กูไม่ตาย
คนสวยจ้ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย นั่นแหละผลในบรรยากาศเกมมันไม่น่ากลัวนะ
<laughs> ไม่เอาแมลงสาบนะไม่เอานะ
ไม่มี ไม่มีหรอก อย่างนี้ เขา ทำไมรู้สึกห้องนี้มันโดนเผาเลย
พี่ว่าห้องมันดูสกปรกมากกว่านะ
แต่มันเหมือนโดนเผามากกว่าแต่ช่างเถอะ
อืม ที่นี่มันโทรมจังเลย ทรุดโทรมไปหมด
เด็ก
ใช่มันดูโทรมไปหมด
เสียงใครเลื่อนเก้าอี้
นั่นไงย้วย
เสียงเหมือนใครเลื่อนเก้าอี้
ไม่มีใครเล่นเก้าอี้
สักพักไอ้นี่ตกโครม
อืมตกใจ
สรุป สรุปคือเก้าอี้และโต๊ะทั้งหมดบินได้
เช็ด
ติดปีกบินได้
นึกว่าอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ กูอยู่ในฮอกวอตส์ปะเนี่ย
เนี่ยห้องสุดท้ายละ
มึงลุกไป
นอกจากนี้ก็ไม่มีละ
ใช่ห้องสุดท้าย
เด้งออกมาเลยเด้งออกมาเป็นใจเกเร
มึงหยุด ใจเย็น นึกว่าสไลเดอร์ตกใจหมดเลย
สวย ไม่เห็นมีเลยวะ
เออสไลเดอร์อะ
เหมือนจริง มันเหมือนอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยวะ หรือหมดหรือครบแล้ว
เออครบแล้วมั้งอ่ะครบแล้ว
ครบแล้วหรือเปล่า
ลองไปวาดดูลองไปวาด
เฮ้ย
โอ้โหหมุนเป็นลูกข่างจน
สนุกไหมครับ
What the Let me go
วัด เอาฉันออกไป เราต้องเอาแล้วเผาอะไร
เราเผายันห้าอันแล้ว ขอ
มันมีอะไร
หยิบพระพุทธรูปไปด้วยได้ไหมเนี่ย รู้สึกปลอด
เออขอสักองค์หนึ่งได้ปะ
โอ้ย shit
เดี๋ยว
ไอ้เวน
ทำอะไรไม่ตุย
ค้าง
ค่ะ
เกม save
เกม save
เรามาพูดในสถานีนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวนะไอ้ยคุณเซฟนี่มันที่เดียวกับที่เราไล่ไอเด็กเป็ดนั่นไปนอนเลยนี่
ใช่ใช่ไล่ตามเด็กผู้หญิงอีกแล้ว
เออ
แต่รอบนี้
ไอเด็กเป็ดไปนอนมันดึกแล้วเข้าใจไหม
อีกแล้วเหรอ ไม่ชอบกริชเลยอ่ะไม่ชอบกริชอย่างนี้
เด็ก
เลยอ่ะ
ไอเด็กเป็ดหุบปากหยุดวิ่งแล้วไปนอนมันดึกแล้ว
แต่เด็กหายไปไหน
อีเด็กดัก
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
วิ่งตามไอเด็กเป็ดแล้วเราต้องไล่มันกลับไปนอนให้ได้
อีเด็กดัก
ไม่
มาเล่น
มันดึกแล้วมึงกลับไปนอนเดี๋ยวนี้
หากุญแจโอ้
เล่นป้อง
ไอเด็กเป็ดจำไว้หุบปากแล้วกลับไปนอน
เล่นป้องอ่ะ
หากุญแจปะ
ใครสั่งใครสอนให้มึงเคาะประตูไอเด็กเวร ได้เดี๋ยวตอนเช้ากูจะฟ้องแม่มึง
เพราะประตูหาป๋องเหรอ
หาป่องคือใครวะ
โอ้ยล็อกหมดเลยวะ
ก็ จากพ่อเติมงองูกลายเป็นป๋องไง ให้มันสุภาพ
เอาละละโอ้โอ้ปลอมจังเลย
ล็อก
<laughs>
ประตูนั้นเปล่า
ล็อก
โอเค ชัดเจนล็อก
พวกนี้เป็นชาวล็อกไง
กรุยอ่ะ
พวกนี้ชาวล็อกเยอะแต่วันนี้ไงเปิดได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะทำไมมันดึงมัน
มันมีคนดันอยู่
ครู ดึงพัก ไม่ได้หรอ อันนี้มันติดอะ
เราลองไปห้องอื่นก่อนไหมลองไปห้องอื่นก่อนไหม แต่อาจจะมีห้องนั้นเชื่อมอยู่
หมดแล้วหรือเปล่า
หมดแล้วอะเหลือแค่ตรงชั้นล่างอะ
ไอ้เด็กเป็ดกูบอกไอ้หุบปากแล้วกลับไปนอนเฮ้ยบันไดตัวนั้นคืออะไรอ่ะ
ก็บันไดลงไปชั้นล่าง นี่ตัวเราวิ่งนะ นี่เดิน
ใช่ไหมสาบานนะมันเดินอะ
อันนี้วิ่ง เดี๋ยวเปิดใจเย็นใจเย็น
ไอ้เด็กเป็ดหุบปากแล้วกลับไปนอน
เออ
นี่ไงเปิดได้แล้ว
เหมือนห้องนักโทษเลยอะ เฮ้
ไอ้เด็กเป็ดบอกให้มึง
เฮ้
ประตูหาย
ประมาณ ทะลุไม่ได้
ประมาณนี้สะอาด ประตู
เรามาพูดให้ฟัง
เราต้องไล่ตามไปเด็ก
ไม่เรารู้แล้วเด็กอยู่ไหนแต่เราแค่หากุญแจไม่เจอ
ไม่ชอบเสียงกระดิ่ง
มันไม่ใช่
โซ
เหรอ
กระดิ่งมันคือ่โซ่ เราต้องกลับไปที่นี้ป่ะ
ล็อก เออ
เป็นไรเด็กเป็ด
อะไรอ่ะ
กูบอกมึงให้กลับไปนอน
หายไปแล้ว
พี่
เดี๋ยวนะ ตุ๊กตา
หน้าตาไม่น่า
พี่หรือเปล่า
หน้าตาไม่น่าเล่นเลย
เราจะเนิร์ดทำไมเนี่ย
ตุ๊กตาเจอรี่ป่ะวะ
ชื่ออะไรเนี่ย
ตุ๊กตาเจอรี่
โพลฮะ ไม่รู้อะ แต่นี่ของสำคัญ ก็คือกุญแจ
This is a key
Let's get out of here ไปหากัปตันแคปตันคีว่ะ
มันคือขี้
กัปตันคีไปเราไปหากัปตันคีหน่อย
ใจเย็นโคลาเกนเฮโล
มันคือขี้
อะไรเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยผิด ฮะ
บ้านไหนวะ
สีแดงมั้ง
บ้านไหน
ไอเด็กดอกมึงเคาะประตูดิ แม้ที่ตอนอยากให้คอไม่คอยเด็ก
ต้องมีสักบานอะ ประตูนี้มันเป็นอะไรของมัน
มันน่าสงสัยอ่ะ
บั๊กเหรอ
ตอนนั้นจำได้ว่าเด็กดอกมันเคาะประตูเลย
นี่ แถวๆนี้แหละ เฮ้ประตูบานนี้ใช่ไหม อ่าใช่
อะไรนาฬิกา เดี๋ยว
เอ๊ะ
แต่ในความฝันพี่ตอนนั้นบอกว่ามันเป็น สามทุ่มสิบห้า นะแต่อันนี้เป็น
ความฝัน
เที่ยงคืน15เนี่ยแหละ ฟันเฟืองเหรอ
คุณเจเป็นเด็กเป็ดเกาะคอเราในเงา
ฮะ
ในเงาในเงา
ในเงาเงาเงา
ตอนแรกมันมีอ่ะคุณเซไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันมีสองเงาอ่ะพี่มันเป็นหัว
มันมี
หัวเห็ดสองหัว
หัวเห็ด
ใส่ เฟืองเพื่อทำงาน
อ๋อฟันเฟือง
ตกใจนาฬิกานี่ผิดไหม
ไม่มั้ง
โอ้
ไอเด็กเอ้ยเมื่อกี้มาเก็บอ๋อไม่ใช่ รีบบอกเถอะผมเกลียดห้องนี้ ไอ้ตุ๊กตาเวนอีกแล้วอะ
ไม่ชอบคันไม่ชอบตัวใหญ่เลย
คุณเซฟ รีบบอกเถอะ เราต้องพัง
พ่อว่าแต่เดี๋ยว
ไม่ใช่พ่อ
ประโยคสุดท้ายที่พี่ได้ยินเมื่อกี้คือพ่อ
พ่อมันด่าเราเปล่า
ฉันได้กับใครตอนไหน
ว่าแต่เมียคุณใคร
โอ้
ราม ราม
แป๊บนึงครับหัวหน้า หัวหน้าบอกว่า
ครับหัวหน้า หัวหน้าระวัง
เออ
เสียงดูนิ่งใหญ่มากหัวหน้าระวัง
หัวหน้าระวัง
เออ
มึงคิดว่าจะหลบพ้นเหรอ
อย่า
นี่ที่ของกู
ทำตัวใจเกเร
โอ้ยเชี่ย
นั่นมันใจเกเรเรวิ่ง
ร่นน่ะ
ไอ้คนใจเกเร
มึงจะหนีไปไหน
อาคุรุจิ
เอ้ยเชี่ย
หนีไปให้ไกลจากแก
ไอ้คนใจเกเร
ใจเกเร
เชี่ย
ชิบหายแล้ว
จุก
ไม่โดนได้ไงวะ
มันจะต้องแบบประชิดตัวมากอะ
เด็ดดู
มานี่
ไอ้คุณลุงใจเกเรคุณเจ๊เปิดประตูเอามาใช่
จำ
จ้า
โอ้มันก็จำตามมา
หนีกูไม่
อุ้ยเช่นลุง มันมาได้ไงมันมาได้ไงเมื่อกี้มันตามหลังเลย
ลุงเป็นผีปะเนี่ย
เออเฮ้ยเช่น เอ้า
อยู่ดู
no
เรากระโดดไม่ทัน ไอ้คุณลุงใจเกเร
ใจเกเรโรคจิตนะ
โอเคพอสรุปก็คือ ลาม
หัวหน้าระวัง
เออ ต้องแบบ
มึงยังไม่เลิกเสือกอีกใช่ไหม
เสียงลูกกระตือรือร้นว่าหัวหน้าระวัง
มึงคิดว่าจะหลบพ้นเหรอ
เอ็งจะทำแขนอย่างนั้นทำไม
นี่ที่ของกู
คุณเจ๊ไปรอนะประตูไปรอนะ
ไม่ว่ามันตัวมันแข็งอะ
มึงจะหนีไปไหน
ไม่ได้อยากหนี เอาตัวรอด
ไปให้ไกลจากเมืองไงคนใจเกเร
มานี่
มานี่ มานี่มานี่
ไปก็โง่สิ ไม่ไปก็โง่สิ
มันนี่
เฮ้ยรอบนี้ทัน
มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
โอ้ย
พ้นดิใครว่าไม่พ้นล่ะ ไอ้ลุงใจเกเร
เออ
อ๋อนี่ไงมันไม่ออกกำลังกายแล้ว
ติดอ่ะติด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 
เชี่ย
โอเคมันไม่ติดแล้วมันไม่ติดแล้วมันไม่ติดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อี
อะไรไอ้ลุงใจเกเรกลับไปนอนพักนู่นไป
ปล่อยไป End of chapter 5
โอ้สวย
เฮ้ย
แสดงว่าเราต้องกลับไปย้อนก่อนด้วย
เออ ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
เอา ลุงจิตตายง่ายจังวะ
อ่ำ
chapter 6
อ่ำ
เราต้องย้อนกลับไปหาใครวะ
เฮ้ย
อ๋อคนไข้เราจะอ๋อพี่คนนี้วะ
พี่โดนตัวอะไรอะ
เดี๋ยวทำไมเสื้อเขาไม่เป็นลายหมา
ลายหมาอะไร
อ๋อนี่ไง
ลายหมาชิบะ
ไปมา
คือเดี๋ยวนะ วิ่งมาตั้งนานผลักไอ้นั่นล้มใส่กิจเดะ
ฮัลโหล
เฮ้ย มึงหายไปไหนมาวะ
อ๋อคนนี้ชื่อบุญ
กูไม่เห็นมึงในกล้องเลย จะหนีพวกกูเหรอ
หนีกับพ่องดิทางออกอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
นี่ก็โพ่งดิ
ตะกี้กูเป็นลมมึงต้องไม่เชื่อกูแน่ว่าตะกี้กูเห็นอะไรไอ้ชิบหาย
<laughs> มึงกลัวจนเป็นลมเลยหรือวะ
เออมึงมาแทนกูไหมล่ะ
เออ รีบทำภารกิจต่อเลยไป
พวกมึงก็คอยรับโทรศัพท์กูด้วยนะตอนกูทำเสร็จอะ
ตัวจริงมาแทง
เออ กูรู้แล้ว เดี๋ยวมึงเดินออกไปก็รู้ว่าต้องทำอะไร นะ
สัตว์เอ้ยแม่งไม่น่าแพ้พนันพวกมันเลยว่ะ
โอ้
อ๋อ เล่นพนันและแพ้เลยติดหนี้สินะ
ก็ เลยติดหนี้เลยต้องใช้หนี้โดยการทำแบบนี้ไม่มีหนี้ใส่เงินเลยโอเคเข้าใจ
ไม่ไม่มีเงินอ๋อถ้าไม่มีเงินก็ต้องแลกไปคำท้า
โอเคสำหรับเนื้อเรื่องของ รามก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง สองคนนี้ด้วย โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ